ให้แบบอิเล็กตรอนหลุดไปเยอะขึ้นเออ
อิเล็กตรอนไปอยู่
อยู่มากขึ้น
ใช่ใช่ จากที่พี่โจพูดผมจะลองเปรียบเทียบให้ดู สองอันที่เราทำเสร็จแล้ว ทีนี้ พันธะไอออนิกที่พี่โจบอกเฮ้ยมันไอออนิกไหม
ก็ไอออนิกเลย
FFEO
เออ
ไอออนิกใช่ไหม
ไอออนิก
จะเห็นว่ามันค่อนข้างสูง
ถ้าเกิดเป็นออกไซด์เยอะก็มีที่ว่างเยอะ
ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นพันธะโลหะก็คืออะไรทะเลอิเล็กตรอนป่ะนั่นแหละมันก็จะค่อนข้างต่ำ ก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โอเค ทีนี้สมมุติว่าเราทำครบทั้ง 4 ตัวแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมเอา เหล็กออกไซด์ เหล็ก2บวก O ครับอันนี้3 บวก
สามบวก mix
อันนี้ เป็นอะไรไม่รู้
mixing
เป็น mix เรามาเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นว่า sample ของเรา มี edge energy ที่ต่างกัน ทีนี้สมมุติว่าเราพิจารณาเหล็กก็จะเห็นว่าเหล็กมันขึ้นก่อน แล้วก็เป็นเหล็ก อันนี้อะไร3บวก 3บวก ตัวนี้เป็น2บวก ตัวนี้เป็น mix
mixing สอง
state กับ 3 ซึ่งเพราะฉะนั้นและตัวเทคนิคนี้จะสามารถบอกความเป็น oxidation state ของธาตุที่เราสนใจได้ เมื่อใดก็ตามที่พี่สดำมี unknown sample ที่เป็นเหล็กด้วยนะ ต้องเป็นเหล็กด้วย มันถึงจะเทียบกันได้ แล้วเอามาเทียบก็จะเห็นว่าถ้ามันอยู่ระหว่างเนี้ย ก็จะเป็น mix หรือว่าถ้ามันทับไปเลยก็จะเป็น ค่านั้นๆ พี่ก็จะสามารถเทียบได้เลย
เอ้ยนี่เราเทียบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม หมายความว่าถ้าสมมุติมันไอไปอยู่ใกล้เส้นสามบวกมากแต่ไม่ทับพอดีแล้วมันอยู่ระหว่างสองกับสามบวกเงี้ย
ว่า ได้ครับ
แล้วมันอยู่เป็นประมาณว่าสมมติครึ่งหนึ่งพอดี
เข้าใจ
ก็จะบอกว่ามัน50% มันมีสามเหล็กสามบวกกับ50%ในโครงสร้างเนี่ยมันมีสองบวก
อย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้
เราบอกงี้ได้ไหม
อย่างตัวนี้ใช่ไหม
อืม
เราสามารถเทียบได้ พี่โหนใช้เทคนิคง่ายๆที่เรียกว่าการทำ linear
อ่า
การทำ linear ก็คือเรารู้ edge energy ของ2บวก เรารู้ edge energy ของ3บวก
อืม อืม แล้วเป็นระยะห่างมันเท่าไหร่
ครับ
และไอ้ของเราอยู่ตำแหน่งระหว่างตรงเนี้ยเท่าไหร่
วัด ratio ไปเลย
2บวกพลังงานเท่านี้
อ่า
3บวกพลังงานเท่านี้
อ่าฮะ
ลากเส้นตรง
อ่า
แล้วพี่ก็เอาของพี่มา
อ่าแล้วก็บอกเลยว่า
ว่า พลังงานเท่านี้มันก็จะ 2.75 บวกนะ
อืม
แสดงว่ามีความเป็น2บวก
น้อยกว่าสองบวก
น้อยกว่า 3
คราวนี้มันจะเริ่มยากถ้ามันมีสองสามสี่บวกขึ้นมา
ใช่
แล้วเราใช้แบบ
แล้ว
linear ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช้แบบ linear เทียบได้เลย กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราจะดูได้ว่ามันเป็นตัวนี้มากน้อยแค่ไหน เราใช้ Linear combination fit เข้ามาเทียบ โอเค
อ่าแล้วผมไม่รู้ละ
ต้องหาตัวอย่างมาละ
เอาตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เทียบ ทีนี้ ตอนนี้เราผ่าน part
เพราะอย่างนี้มันมีสามสี่เส้นอย่างเงี้ยถ้าไปอยู่ระหว่างเราก็ไม่รู้ว่ามันระหว่างสองนี้แล้วมันมีอีกเส้นหนึ่งเงี้ยมันระหว่างไหนมันเป็น
เอ้ย
linear แบบสมการง่ายๆไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
จริงๆมันมีสมการคำนวณได้อยู่นะพี่
ไอ้เทียบนี่ต้
มันมีสมการอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อมันมีคนทำอยู่
องดูตรง
มีสมการอยู่
e 0เหรอใช่ไหมต้องดูตรง e 0
ดูตรงใช่ดูตรง e 0ว่า e 0เท่าไหร่ เพราะว่า e 0ตัวนั้นจะบอกเลยว่ามันเป็น2บวกนะ e 0ตัวนี้ เราเป็น3บวกนะ เพราะเรามี mindset ในใจไงว่า standard ของเราเป็น2บวกกับ3บวก3บวก เราก็รู้ว่ามันเท่าไหร่ตรงกลาง โอเค ทีเนี้ยมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่เรียกว่า Linear combination fit ทีนี้ ผมก็จะไปคลิกตัวนี้นี่ครับ LCF ปั๊บ มันก็จะ มีขึ้นมาว่า เราอยากจะเทียบตัวไหน สมมุติว่า <coughs> เราอยากจะเทียบ ถ้า cursor มันวาง FeO ใช่ไหม แสดงว่า <laughs> เราจะเอา FeO เนี่ยเป็น sample ที่อยู่ในใจ เพราะงั้นเราต้องคลิกตัวอื่นก่อน คลิกสมมติ เราเอาตัวเนี้ยตัวนี้มันคือสีเขียวใช่ไหม อย่างพี่เอฟถามว่า ไอ้สีเขียวเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ของเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ของตัว สีม่วง หรือว่าเป็นเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ของตัวสีแดง
อืมอืม
สมมุติผมไม่รู้ว่าไอ้สีเขียวนี่ คืออะไรนะ ผมจะขอเปลี่ยนชื่อมันก่อน unknown N O W N O W N นี่ สมมุติว่า sample ที่พี่เอาเข้ามาเป็น unknown
อือฮึ
ปุ๊บ standard ที่เราจะเทียบมี เหล็กออกไซด์ ตัวนี้ กับ Fe 2 O 3อันนี้2บวกกับ3บวก ทีเนี้ยมันก็จะ weight ให้เฉลี่ยว่าเป็น 0.5 0.5 นะ weight เริ่มต้น เพราะว่ามันเป็น ค่า adjust คือ initial parameter ครับ ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บ
อืม
เราก็จะ
แปลว่าใส่ให้เฉยๆว่าเป็นฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งอีกฝั่งนี้ครึ่งหนึ่ง
เทียบครึ่งครึ่งไว้ก่อน ว่าก็คือให้ weight มันเท่านี้เท่านี้
อ่าแล้วลองฟิตดู
ครึ่งครึ่ง ใช่ครับ ก็ฟิต สมมุติผมจะกดคำว่า fit mark group fit mark group หมายความว่า เอาตัว mark ทั้งหมดมาเทียบ ไหนเราอุ๊ย เราจะไม่ เฮ้ย ไม่เอาฟอยล์มา fit mark group ปั๊บ พี่จะเห็นความ ต่างตรงนี้ นี่คือค่า ที่เอามาเทียบ จะเห็นว่ามันมีความเป็น เหล็กออกไซด์เท่านี้ แล้วก็เป็น Fe2O3 เท่านี้ ก็คือเป็น2บวก เท่านี้3บวกเท่านี้
อือฮึ
ทีนี้ลองตัวแรก ตัวแรกก็คือ3บวกใช่ไหม ก็คือเป็นตัวมันอ่ะ 100% เป็นตัวมัน 100% แล้วก็เป็นตัวนี้0แล้วตัวนี้ก็เหมือนกัน
โอเค
เป็นตัวมัน 100% นี่0เราสามารถเทียบ
เอออย่างนี้น่าจะดีเข้าท่าว่ะ
โดยลักษณะนี้ได้ครับ เพราะว่าก็จะง่ายขึ้น ที่ผม
ถ้าเรามีตัวเทียบสามตัวมันก็ฟิตได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ตัวที่จะมาลองดูว่ามีแต่ละ
พี่ลองดูครับ
เอาสี่บวกสี่บวกไม่
เหล็กไม่มีสีบวกไป
อ๋อ
มีแต่ไม่เสถียร
มีเหรอ
มี
เออ
ก็ชีพจรเรานี่ป่ะที่บอกว่ามี
เนี่ยคือตอนนี้ cursor ผมไปวางไว้ตรง2บวก มันก็เลยหาย ที่ต้องเข้ามา แล้วก็ฟอยเนาะ ผมก็จะ weight
เออ
เฉลี่ย โอเค
เอาลองดูสิ
ปึ๊บ
ไอไฟนี่กี่บวกนะ
ฟอย0บวกครับ
อ่า
ก็จะ ให้
มันตัวมันเต็มร้อย
หน้าตาประมาณนี้ เนี่ย ก็จะเป็นตัวมันก็จะเป็นร้อย ร้อยร้อย อันนี้ก็ เฉลี่ยไปตาม
อ้าวแล้วเราจะดูไหมดูได้ไงว่าฟิตดีไม่ดีดูที่ค่าอะไรครับ R factor หรือดูที่อะไร สมมุติอย่างเงี้ยมันมีสามถ้าสมมติเราเทียบสองมันก็จะบอกได้กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
พี่โจ เขา R square เท่าไหร่
แต่ถ้ามันมีสองตัวมันก็เป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ฟิตได้เหมือนกัน
อะไรนะ
Chi square ไม่ควรเกิน 0.05
อืมอืม
ครับ
ไม่ค่าที่แพ้มันบอกอะไร
ค่าความฟิตไม่ลง
ข้างในครับ
ไม่บอกอยู่ตรงไหนของ
มองไม่ มองไม่เหมือน
ช่องที่สาม
ช่องสองเอออ๋อช่องสาม
ช่องที่ 2ครับ
ช่องสอง ตัวเลข
R factor นี่อะไร
อ๋อ
R factor นี่เลยนะ
แต่ตัวที่ 2 อ่ะ
แต่ดูตรงนี้เป็นหลักว่าไม่เกินศูนย์จุด
ครับ
นี่แหละนี่แหละ R factor
ผมรู้ว่ามัน
อันนี้คือ R ยกกำลังสองหรือเปล่า R factor ยกกำลังสองหรือเปล่า
อ่า
เออ
ใช่ก็คือความฟิตไม่ลงครับ ถ้าฟิตไม่ลงอ่ะ มันก็จะค่าตรงนี้จะยิ่งสูงยิ่งสูง อย่างของ JR เครื่อง XPS ก็
0.05 5%
พี่ยอมรับกันที่ 5%
อืม
ครับ นักวิทยาศาสตร์เขายอมรับกันที่ 5% ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ควรเกิน 0.05 ก็คือค่าที่ยอมรับได้ มานี้ ใช่ไหมเอามากำลังสองใช่ไหม
ไม่รู้เดา
ไม่ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
ต้องลองจับไปยกกำลังสองดูนะเป็นไปได้อยู่นะ
ไม่ได้
หรือว่าไม่รู้
ใช่มันต้องหาตำแหน่งมัน
มันไม่ได้ เดี๋ยวคำนวณให้ก็ได้
จริงๆมันจะมีใครเฟลจะมีสมการอยู่นะเป็นเหมือนกับ ว่าเป็น Gaussian ที่เอา Gaussian มาลบกัน
อ่ะดูที่อะไรดูที่ค่านะ
อะไรพี่
ดูที่ค่าอะไรไม่ให้เกิน5%
ค่า R นี่
ไม่ถ้าอันนั้นถ้า APS ครับ APS อยู่นั่นครับ
อ๋อ
ที่จะ5%
ใช่แต่อันนี้แต่ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขายอมรับกันที่ค่าไหน
นี่แหละ5%
แต่ส่วนใหญ่แล้ว5%
อือฮึ
โอเค เบรก
เย่ใครเลี้ยงอะไรหรือเปล่า
ไม่เลี้ยง